คะตามบ่าวตีตี้น้องชายบ่าวโจ้ไปดีกว่านะคะลงทุ่งนาไปเลยไปขุดหาปูนาเอามาสร้างรายได้เอามาทอดกินได้ด้วยค่ะ ไปค่ะ
นี่ไงบ่าวตีตี้มาพร้อมกับอะไร
เสียม
ทรงผมใหม่ดูหัวดิ
อ๋อ
ยุ่งมาเลย
นี่เป็นสไตล์
อ๋อ
มันเป็นสไตล์ของเขาบ่าวตีตี้ค่ะพาเราลงทุ่งนาเตรียมเสียมเตรียมถังไปขุดหาปู
เออ
บอกว่าหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะอุ้ยปูค่ะปูมันมันมันน่ะ
ใช่
เก็บขายสร้างรายได้ดีแล้วตอนนี้กิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
พอเขาเกี่ยวข้าวเม็ดข้าวมันร่วงลงแล้วปูที่มันจำอะไรนะมันจำอะไรนะอยู่ในรูมันจำอะไร
จำ
จำจำนำ
จำจำ อุ้ยจำนำ
อุ้ยจำนำไม่ได้มันจำนำปูเลยแล้ว
จำอะไร
อ๋
จำศีล
อ๋อศีล
อ
เออมันได้ข้าวอร่อยมันมัน
ศีลห้าหรือศีล เออมีอีกไหมศีลศีลห้าหรือศีลแปด
ว่าแค่นี้พอแล้วเอาเอา
เออมันจะยาวไปศีลข้อเดียวยังรักษาไม่ได้เลย
เออ
โอเค งั้นก็ไปต่อเลยคุณผู้ชมนะอ่ะอุปกรณ์ที่เขาเตรียมมาก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะวิธีที่จะสังเกตก็คือว่าตรงไหนที่มีปูนาเนี่ยนะคะมันจะมีเหมือนกับเป็นรอยเป็นร่องรอยขาปูแล้วก็มีกองดินเล็กๆที่ปูขุดไว้ปากหลุมสังเกตว่ามันจะมักอยู่ตามใต้ตอสั่งข้าวหรือว่าขอบคันนาอ่ะพอรู้พิกัดปุ๊บเอาเสียมขุดลึกลงไป
อ๋อ
อืม
สามสิบถึงห้าสิบเซนเลยนะ
เฮ้ยตัวใหญ่นะนะดูสิ
เออใหญ่เนาะ
เออ
เออ
ปูธรรมชาติปูธรรมชาติแต่กว่าจะได้มาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ปูนาตัวอย่างเงี้ย ครับ
ต้องระวังเป็นพิเศษระวังอะไรเอาไปดูกัน
อะไร อัดโปรปูปูหนีบ
ปูหนีบ ปูนา โอ้ย หนีบไม่ยอมปล่อยเลยครับ นี่
อ่า
โอ๊ยปูหนีบหรือเปล่าเนี่ยเบาตีเต้
นั่นนะเซ่โอ้ยคุณแม่ขาปูหน่อยหนีบมือให้เกิดทันบ้าง
ปูหน่อยหนีบมือ เอ้ยแต่เพลงยุคนี้เขาไม่ใช่แล้วนะ
อ่ะแต่เขาได้มาแบบนี้นะคะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงได้มาหนึ่งกิโลกรัม
ครับ
ไม่เยอะไม่น้อยนะคะเอาไปทำอะไรบ้างอ่ะ
เอาไปทำอะไร
ชุบแป้งทอด
โอ้ง่ายม
อ๋
กรอบปูนา
าก
อกรอบ
ชุบแป้งทอดกรอบ
กรอบเกลียวเคี้ยวเพลินเลย
เอ
นี่ดูดิ
อ แล้วก็เอามาคลุกกับสมุนไพรหน่อยค่ะคุณค่ะพวกตะไคร้ใบมะกรูดใดๆพอทอดออกมาสีสวยมาก
ครับ
แล้วคือรสชาติของเนื้อปูนาเนี่ยมันจะมันๆไงคุณ
ค่ะ
ตามที่บอกเลยค่ะ
เออเนาะ
แล้ว หลายๆครอบครัวเขาก็จะชอบซื้อปูนาเนี่ยเอาไปทำเมนูต่างๆไม่ใช่แค่ทอดนะทอดเนี่ยอาจจะกินแบบกินแกล้มอะไรอย่างนั้นไปเออกินเป็นของว่างเป็น
ครับ ง่าย
snack ได้แต่ถ้ากินจริงจังก็พวกอ่อมปู
ๆครับ เออ
ป่นปูนาลาบปูนาปูนา
เออ
อุ้ยดูดิดูดิ
ดองก็ได้ นะเอาไปใส่กับส้มตรงส้มตำคุณชนะชอบกิน
อุ้ยของชอบอาร์มเลย
เอ้ย
ส้มตำป
ใชู
เอ้ยอุ้ย
่
น้องอาร์มหิว
เอ้ยนี่น่ากินนะกินแบบทอดนี่ก็น่า
ใช่
เอ้ยอันนี้
กินเหมือนกัน
ใช่สีมัน
ดี
ทอดใหม่ๆมันดูกรอบเนาะ
สวยด้วยนะกับกรอบแล้วกินได้ทั้งตัวเลยเออ
เอ้ยดี
เนี่ยแหละบ่าวตีตี้เขาก็
กินจัง
นำมาเสนอให้เราดูอย่างนี้บ่าวโจโจ้ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะจ๊ะ
เห็นบ่าวโจ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้บ่าวตีตี้เนี่ย
ไม่ทำข่าวแล้วเหรอ เป็นหนุ่มไทยบ้าน
เออ เน้น Influ เป็น Influ ผู้บ่าวไทย
เออ ถือ
ไป
บ้าน
ถือกู้ถัง
รีวิวรีวิว
ถือกู้ถังกับเสียมเนี่ย
แซวเล่นนะบ่าวตีตี้ทำข่าวดีๆอย่างนี้มา
ไป อ่า เอา
ค่ะ
นำเสนอกันแบบนี้นะครับ
ได้วันหลังก็แซวบ่าวโจ้กลับก็ได้
ได้เหมือนกัน
<chuckles>
อ่ะเดี๋ยวจะ